สวัสดีค่ะ วันนี้เป้พามาที่พักราคาถูกนะคะที่เขาใหญ่นะคะ ก็ชื่อว่า Nay Joe Resort เขาใหญ่นะคะ อันนี้คลิปนี้เป้ไม่มีสปอนเซอร์นะจ๊ะก็เห็นว่าโอเคดีก็อยากรีวิวให้ดูแล้วกันนะคะ ซึ่งราคาถูกดีในที่เขาใหญ่ อย่างห้องพักที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ราคาพันต้นๆนะคะ พันไม่เกิน1,500ในเรื่องของราคาเป้ต้องขออภัยด้วยเพราะเป้เป๊ะจริงๆเพราะด้วยความเป้ทำงานต่างจังหวัดบ่อยมากบางทีจำราคาไม่ได้นะคะ ก็บอกว่าอันนี้ราคาถูกราคาต้นถูกดีแล้วก็ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าไม่ได้แวะที่พักที่เน้นหรูหราอะไรมากมาอย่างสมมติมาทำงานมาทำอะไรที่จำเป็นต้องทำงานแล้วแบบไม่ได้มาพักผ่อนเต็มที่ตื่นเช้าต้องออกไปละอะไรประมาณนี้ก็ที่นี่เป้ว่าโอเคอยู่แล้วก็ราคาเขาดีด้วยนะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่ามีที่นั่งนั่งชิลนั่งทานเครื่องดื่มอาหาร อะไรประมาณนี้แล้วก็มีดนตรีให้ฟังนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นมาพักผ่อนกันเนี่ยก็ แล้วก็ที่เนี่ย ที่เป้ถ่ายให้ดูก็จะมีห้องพักอันนี้ แล้วก็จะมีห้องพักอีกอันหนึ่งอีกโซนหนึ่งที่ว่าในห้องเดียวมี2ห้องพูดง่ายๆว่าใน2ห้องแล้วก็มีห้องกลางอ่ะก็คือราคาประมาณ 2,500 ซึ่งเป็นราคาที่ถูกนะคะ แล้วก็คุ้มค่าในการนอนแล้วแบบ พร้อมไปทำงานประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นที่โซนนั่งชิลนะคะ ที่แบบมีดนตรีด้านล่างเนอะแล้วก็พอเวลาที่เราพักผ่อนแล้ว สบายใจแล้วหรือว่าโล่งแล้วหรือไม่มีอะไรทำแล้วก็ขึ้นไปพักผ่อนข้างบนได้แล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนที่มีรถที่นี่มีรถบ้านด้วยนะคะ ที่พัก2คนเนี่ยราคาประมาณ 2,500 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนนั่งชิลเมื่อกี้ที่เป้ถ่ายให้ดูแล้วกันเนอะ มาเดี๋ยวเป้จะพามาดูอีกห้องแล้วกันนะคะ ห้องที่เป้บอกว่ามันจะมี2ห้องนะคะมีแบบเป็น2ห้องมี2ห้องนอนแล้วกันนะคะ1ห้องน้ำแล้วก็มีห้องกลางนะคะ อันนี้ห้องนี้ราคาประมาณ 2,000 นะคะ 2,000 เองพักได้ 4 คนนะคะก็คือ4คนเนี่ยก็คือห้องละ2ห้องละ2แล้วก็มีห้องกลางห้องดูทีวีนะคะ อันนี้ก็คือพูดง่ายเป้ขออนุญาตถ่ายเป็นห้องที่ใช้แล้วแล้วกันห้อง use room แล้วกันนะคะก็คือใช้ไปแล้วแล้วกันนะแต่ว่าให้ดูคร่าวๆว่าเนี่ยคือห้องกลางนะมีเบาะนั่งดูทีวีตรงนี้นะ แล้วก็มีฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะมีห้องนอน2ห้องนะคะ ก็ซึ่งมันราคาถูกดีสำหรับว่าถ้ามากัน4คนแล้วแบบว่าอยากได้ที่พักแบบสบายๆได้แบบแบ่งเป็น2ห้องบางทีห้อง4คนต้องนอนเตียงเสริม3คนต้องนอนเตียงเสริมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ นักพักผ่อนมาทำงานมาเที่ยวมันก็จะเหนื่อยไปหรือเปล่านะคะนี่ก็เป็นส่วนด้านล่างเนอะ ยังไงวันนี้เป้ก็มาถ่ายเพื่อนๆดูคร่าวๆแล้วกันนะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้เป้ต้องขออนุญาตไปแต่งตัวรีบไปทำงานก่อนแล้วกันนะจ๊ะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆพักผ่อนกันเต็มที่รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะคะ เงินทองหาง่ายนะเงินทองเข้าเยอะแล้วกันเนาะวันนี้เป้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า จุ๊บๆ